บิ๊กแดงแฟนเพจใช่ไหม
อืม
อะไรไอ้ไอ้ อุปสรรคเนี่ยคือทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมอุปสรรคในการพัฒนาประเทศใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็คือทุจริตคอร์รัปชันถูกไหม แล้วก็ไอ้ดิวเนี่ยก็ไปเอาไอ้หัวโจกตัวทุจริตนั่นแหละมาทำงาน แล้วประเทศจะไปได้ไหนได้ไหมล่ะ
อืม
คือไม่ใช่ว่า หนามยอกเอาหนามบ่งนะแต่ว่าหมายความว่า
อันนี้ก็ดิวเอาคนทุจริตเนี่ยกลับมามีอำนาจเถื่อนในปัจจุบันเนี่ย แล้วมันจะไปได้ไหมนะ
เอา เอาเอากงจักรมาทำเป็นดอกบัวเลยไม่ใช่เห็นดอกบัวเป็นกงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เออ
เพราะว่าไอ้นี่เห็นไหมเวลาวิธีการคิด
อืม
ว่าคิดตอนแรกคิดเรื่องอะไรก่อน
เออ
อ่าแต่คิดเรื่องจะปราบปรามการทุจริต
อืม
ก็ไอ้นี่ก็ก็ผิดแล้ว สองเนี่ยนะครับคิดเรื่องการต่อสู้ทางการเมือง
อืม
นะครับโดยสร้างศัตรูสมมุติให้มันใหญ่เกินจริงอย่างก้าวไกลเนี่ย
อืม
เออเออ
นะครับก็มันจำเป็นจะต้องดิวนี้เกิดขึ้น
อืม
เออ
ท้ายที่สุดที่คุณจัดการก้าวไกลเคยใช้เคยได้ใช้ไหม
เออเออ
นะครับไม่ได้ทำอะไรที่ก้าวไกลเนี่ยนะครับโดนเวลานี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ใช่
นะครับแต่ว่า ไอ้การดิวกันเข้ามานั้นไอ้ความเสียหายส่วนอื่นๆเนี่ย
เออ
เห็นไหมกระบวนการยุติธรรมนี่ย่อยยับไปกับตาเลย
ใช่ใช่
และพอมีกรณีบุ้งขึ้นมาเปรียบเทียบเนี่ย
เออ
คือแม้กระทั่งว่าวิญญูชนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์การเมือง
อืม
เขาก็บอกว่าถ้า ถ้าบุ้งได้รับการดูแลเนี่ยเพียงแค่ครึ่งเดียวของอดีตนายกทักษิณ
อืม
บุ้งก็ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยนะครับพอเรื่องราวมันมาถึงขนาดนี้เนี่ยคำว่าเหลื่อมล้ำอภิสิทธิ์ชนสองมาตรฐานที่พูดกันมาหลายวันเนี่ย
ครับ
อืม
นี่มันไปไกลมากนะ
อืม
และเนี่ยนะครับและก็ คือสังคมไทยก็ คือโดยเฉพาะคนที่มีความรับผิดต้องรับผิดชอบเนี่ยแทบไม่รู้สึกรู้สา
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับเคสเรื่องสองชีวิตนะครับที่อยู่ในฉนวนกาซาที่ตายคนไทยเนี่ย
อืม
เราก็การข่าวนี่ คือถ้าเขาไม่บอกมาก็ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
อ่านี่ก็คือว่าเพราะฉะนั้นข้อข้อเท็จจริงบางเรื่องเนี่ย มันก็ยังจะต้องทับซ้อนกันอย่างหลากหลายเรื่องราว
ใช่
นะครับ ดังนั้นการเมืองที่เราอยู่ในยุคที่มันคือมันทุกอย่างมันพังพินาศหมดนะ และพังพินาศชนิดที่ว่า คือถ้าเราไม่ไม่ได้ดูอย่างอย่างลึกซึ้งก็เข้าใจว่ามันเพียงแค่ผิวเผินแต่แต่รอบนี้มา
อืม
พาพังจริงๆ
โอ้โหนี่แรงมากนะ
ไม่มีอะไรให้เกาะให้ยึดเลยนะ
เออแรงมากนะผมจะบอกให้ว่า ไอ้ที่คุณเห็นผิวๆเนี่ยไอ้ข้างใต้เนี่ยมีการประชุมกันแบบ
อ่ะ
เคร่งเครียดอ่าอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าในแต่ละเรื่องในแต่ละสถานการณ์เนี่ย
อืม
คนที่เขาติดตามและมีความเป็นห่วงใยในชาติบ้านเมืองก็ก็เริ่มวิตก
อืม
เพราะความเสื่อมที่มันปรากฏ
ใช่
และกระบวนการทำลายในแต่ละเรื่อง นะครับอย่างอย่างอาฆาตแค้นนะ
อืม
นะครับดูเสมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไรแต่ว่าผลลัพธ์มันมีพลานุภาพ ไปทลายทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นระยะเวลาถัดจากนี้ไปมีเวลาสิบสองวันผมก็อยากจะดูจริงๆคือเกมการเมืองดอกแรกวันนี้ที่เห็นเรื่องกรณีสี่สิบสว แล้วก็ ดูปลายทางวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ซึ่งคณะดิวเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ดูว่าพวกนี้ก็ ก็ต้องดิ้นกันสุดชีวิตแล้ว
ใช่ใช่
ว่ามีทางเลือกว่าจะใช้ทางไหน การสั่งฟ้อง นะครับและขังแม่ประกัน
อืม
จะยุติเรื่องราวได้หรือไม่ หรือแม้แต่กระทั่งว่าปล่อยเพื่อให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
และก็กวาดกระทั้งกระดานทีเดียว คือสถานการณ์มันเปราะบางมาก นะครับและ โอกาสเนี่ยนะครับถูกกวาดทั้งกระดานเนี่ย เป็นไปได้สูงตามลำดับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องเนี่ยนะครับที่ ที่พี่น้องประชาชนที่ต้องเรียนย้ำกันหลายครั้งว่า เราต้องติดตามสถานการณ์แบบนี้อย่างใกล้ชิด
อืม
คือวันนี้มันไม่ใช่เรื่องความ อคติ คือผมจะชอบหรือไม่ชอบนายกทักษิณเนี่ย ผมก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจน แต่ว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ยนะครับ มันทำให้ว่าเราเองเห็นว่าสังคมมันอยุติธรรมหรือ
แต่ว่าเราเนี่ยเราสองคนเนี่ยพิธีกรเราด้วยเนี่ยเราพูดถึงทุกฝ่ายนะ
ทุกฝ่าย
แล้วก็ฝ่ายไหนมีข้อดีเราก็บอกให้ข้อเสียเราก็บอกให้จะไปสู่อะไรเราก็บอกให้
คือหมายความว่า นั่งวิพากษ์ไม่มีฝ่ายไหนที่ไม่ถูกวิพากษ์
อืม
คือว่ากันตามเนื้อผ้านะครับว่า อะไรนะครับอะไรถูกอะไรผิด
อืม
ภายใต้ concept ประเทศไทยต้องมาก่อน ซึ่งเราก็ยังรักษาเรื่องนี้กันมาถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่ขึ้นมาถึงก็พัวพระพัวพระมันไม่ใช่ แต่ว่า พยายามที่จะทำความเข้าใจว่าให้อารมณ์ของประชาชน
อืม
มันเลยสงครามสีเสื้อสงครามฝักฝ่าย ให้มันให้ประชาชนท้ายสุดเหลือเลือกว่าระหว่างดีกับเลว
อืม
ถูกกับผิด นะครับหรือดีกับชั่วเนี่ย มันอยู่เท่านี้ นะครับว่าประชาชนจะเลือกหนทางข้างหน้าไปอย่างไร
ใช่
นะครับถ้าอยู่กันในสภาพหลักคิดกันแบบเดิมๆแบบสงครามโซเชียลมีเดียเนี่ย เราก็ถูกปั่นเป็นจิ้งหรีดนะครับแล้วก็ไปตกในสนาม
ใช่
ก็เป็นเครื่องมือในเชิงอำนาจ
อืม
คือวันนี้เนี่ยนะครับถ้าประชาชนตั้งหลักได้ก่อน นะครับและเนี่ยนะครับในแต่ละกระบวนการเนี่ยที่มันเป็นปัญหาทั้งหลายเนี่ย
อืม
ได้รับการแก้ไข นะครับอย่างอย่างตำรวจ
อืม
นะครับซึ่งเป็นต้นทางที่สำคัญที่สุดแต่พินาศย่อยยับมากที่สุด
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราวผมว่าพี่น้องประชาชนเองจะต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดอย่างน้อยที่สุดนี่นะครับภายในสิบสองวันข้างหน้านี้
นี่สถานการณ์สถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมจำตอนที่ ยังเรียนรามปีหนึ่งเนี่ยผมอ่านเรื่องการล่มสลายของกรีกและโรมเนี่ย สถานการณ์เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็พอประชาชนถูกทำให้อ่อนแอถูกปั่นจิ้งหรีดถูกทำให้แตกแยก
อืม
ล้มได้หมดเลย
อืม
อืม
ก็นี่ก็มันเป็นทฤษฎีที่เราเสียกรุงทั้งนั้นนะ
ใช่
นะครับก็คือคือคนคนก็คนคนในทรยศอ่ะ
ของเราที่เพิ่มนี่มีหนอนหนอนอะไรหนอนบ่อนไส้
อ่านอนบ่อนไส้เขาบอกกรุงศรีอยุธยาจะไม่แพ้ถ้าคนในไม่เปิดประตูให้ไอ้พม่าเข้ามาเผาเมือง
เออ ใช่ ใช่
ในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันหลากหลายเรื่องราวเนี่ย
อืม
นะครับนี่ไม่นับเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจซึ่งธนาคารเป็นต่างชาติ
อืม
ในภายใต้ที่คนไทยไม่มีปัญญาเนี่ย
ใช่ใช่
พรบเดียวเนี่ยมันแทบจะของคนไทยเหลือน้อยมากแล้วนะ
นี่ผมยังไม่ได้ยินนะว่าจะแก้ไขปัญหาไงที่พม่าเขาเตือนมาเนี่ย แล้วก็ที่จีนเขาลงข่าวเรื่องที่ปล่อยให้ ทหารต่างชาติอเมริกาเนี่ยใช้ดินแดนไทยผ่านเข้าไปที่ สร้างความวุ่นวายในการสู้รบของระหว่างชาติพันธุ์กับทหารพม่าเขาเนี่ยเนี่ย
แล้วก็อยู่ระหว่างที่
เออ
คนไทยสำคัญก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวพอดี
ใช่
แต่ว่าที่สองฝ่าย
นั่น
ที่สองฝ่ายสองฝ่ายปกติเนี่ยระหว่างชนกลุ่มน้อยรัฐบาลทักษิณกับรัฐบาลพม่าเขาไม่เคยเห็นด้วยกัน
ใช่
ยกเว้นในเรื่องนี้
อืม
เห็นเห็นพ้องต้องกัน
ชน
แปดสิบปีไม่ไม่มีเรื่องเห็นด้วย
ไม่เคยมีเหตุอะไรตรงกัน
มีเรื่องนี้ตรงกัน
มีเรื่องเดียวตรงกันก็คือต่างฝ่ายต่างไม่เอา
เออ
คนกลางมาเจรจาซึ่งถือว่านะครับเห็นพ้องต้องกันเป็นครั้งแรก
เออ
นะครับถือว่าเป็นผลงานหนึ่ง แต่ว่า ถือว่าเป็นมติเรื่องปกติต้องเห็นแย้งกันตลอดแต่เรื่องนี้ก็เห็นพ้องต้องกันได้ พอเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องคิดเผื่อสถานการณ์ไว้ทั้งหมด
อืม
ใครที่คิดว่าไม่มีอะไรเนี่ยคุณจะคิดผิดมาก และเวลานี้เนี่ยนะครับในทุกมิติน่ากังวลแทบทั้งสิ้น
ใช่ใช่
นะครับที่พี่นกเขายกตัวอย่างกรณีนะครับทางการจีนหรือแม้กระทั่งพม่าเรื่องทหารอเมริกาแปดร้อยเนี่ย
อืม
ในท่ามกลางเรือรบมาจอดนะ
ใช่ใช่
ดูเสมือนหนึ่งมาเที่ยวพัทยา ส่งเสริมรายได้แต่ความจริงก็มันซ่อนความหายนะความชิบหาย
ใช่ แล้วมันมาพร้อมๆกับการเร่งสถานการณ์จีนกับฟิลิปปินส์ด้วยนะมีการเร่งสถานการณ์นะเออไม่ใช่สถานการณ์ปกติมีการเร่งให้มันขัดแย้งขึ้น
อ่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับคือทางการไทยเราก็ไม่ได้ ชี้แจง ไม่ได้อธิบาย ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นนะ
เออ อืม
เราอยู่ในสภาพรัฐที่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่านี่นะครับทุกเรื่อง ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากปฐมบทก็คือเรื่องการสับปรับ
อืม
นะครับสับปรับตั้งแต่สับปรับกับประชาชน แล้วก็มาสับปรับกันเอง
ใช่
นะครับจนกระทั่งณวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้อง ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่กี่วันมันก็ ก็ดูอาการวันนี้แม้กระทั่งภูมิใจไทยก็เริ่มเสียงแข็งแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืม
ว่าเห็นเห็นเห็นยิ้มยิ้มก็ไม่ใช่หมายความว่ายอมนะ
ใช่ เออ
ผมว่าสถานการณ์อื่นๆมันภายในมันก็เริ่มพรุนเริ่มมีปัญหาเยอะแยะ
มีปัญหามีปัญหาเยอะ
นะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ได้ไปต่างประเทศเรียบร้อย
ไปไปสร้างปัญหาต่อ
คือหมายความว่าไปทำหน้าที่เซลแมนต่อ
อืม
ทั้งที่ปัญหาภายในนี่เรามีปัญหามาก
เต็มไปหมด
มีหลากหลายเรื่องราวและก็
เออ
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันนะครับนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลที่สุดแล้ว
อืมนะครับพี่ตู่ก็ยังย้ำวันเดิมนะครับที่จับตาคือยี่สิบเก้าใช่ไหมครับพี่
ครับก็คือหมายความว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยดูอย่างนี้สรุปอีกที
อืม
คือถ้าสั่งฟ้องเอาไปขังเนี่ย
อืม
นะครับนี่ก็อีกสถานการณ์หนึ่งจะให้ประกันหรือไม่ประกัน
อืม
ตอนนั้นแหละนะครับจะเป็นดิวจริงละ
ครับ
สองก็คือหมายความว่าสั่งไม่ฟ้อง
เออ
แต่ไม่ได้หมายความว่าปล่อยนะ
อืม
คืออันจะใช้มาเป็นสาเหตุของการล้มกระดาน
ครับ
นะครับทุกอย่างเนี่ย มันมันพร้อมจนไม่รู้จะว่ายังไงในทางการเมืองมันเห็นตนเห็นตัวกันครบถ้วนแล้ว
ครับ
นะครับว่าโฉมหน้าจะออกไปอย่างไรเพียงแต่ว่า ถ้ามันมีทางอื่นใดที่มันดีกว่า
อืม
นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ กับประชาชนอย่างแท้จริงนั้น น่าจะเป็นหนทางอย่างนั้นแต่ว่าไอ้ความพยายามเนี่ยมันมันยั่วเหลือเกิน
ใช่
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคนดิวก็เริ่มผีทุกวัน
อืมอืม
อืม
นะครับก็คือเริ่มอับอายขายขี้หน้าทุกวัน
ต้องดิ้นใช่ไหมพี่ต้องดิ้นสู่ชีวิตนะ
มันไม่ ดิ้นโดยไม่ต้องเปิดเพลงแล้ว
เออ
อ่า
ก็คือหมายความว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย
อืม
และก็เป็นการดิวที่สร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมือง
อืม
เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมดิวได้
ครับ
ใช่
คุณมาการันตีได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่เขาก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
นี่นี่พอความรับผิดชอบมันไปลงเอยอีกแบบหนึ่งเนี่ย
เออ
มันมันไม่ใช่เป็นแบบนี้ดิวตั้งต้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชน
อืม
แต่ผิดพลาดจากการดิวก็ไปลงมืออีกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับประชาชนอีกนั่นแหละแต่ว่าทุกอย่างมันก็คือความเสียหายนะครับก็
ครับ
สุดท้ายนี่นะครับอาจจะออกนอกประเทศอีกรอบก็ใครจะไปรู้ถ้าไม่อยู่ข้างในเรือนจำ
อืม ครับ
มีการคุยกันอยู่
อ่า เพราะฉะนั้นนี่มันมันก็มันทิศทางมันไปอย่างนั้น
เออ
นะครับไม่มีอะไรใหญ่จริงหรอก
อืม
นะครับไม่มีไฟเขียวถึงขนาดที่คือสี่แยกทุกสี่แยกถ้ามันมีไฟเขียวกันหมดเนี่ยมันมันวุ่นนะ
อืมอืม
อืม
นะครับมันผิดธรรมชาติของไฟ
ก็ก็ว่าก็ถ้าเรื่องวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ มันมีผลชัดเจนในทางรบ ออกมาสักวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อืม
เผลอๆคืนยี่สิบเจ็ดเนี่ยเครื่องบินส่วนตัวได้ขึ้นบินแน่
นะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่าเรื่องเรื่องการยื่นของสวเนี่ยเป็นสัญญาณ
เออ
นะครับที่จะนำไปสู่วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับปลายหอกทั้งหลายก็กำลังจะพุ่งไปทางนั้น
เออ
อืม